แป้งล้วนๆแล้วคือกริบจริง เขาปกปิดได้ดีอะทุกคน แต่ที่สำคัญก็คือไม่รู้สึกหนักหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวแบบบางเบาเป็นธรรมชาติ เพื่อคนท้องโดยเฉพาะเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้เราอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูงานผิวของเรานะคะ นี่คือจะบอกเลยว่าผิวหน้าวันนี้เนียนกริบมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะทุกคนนี่นะจ๊ะงานแป้งล้วนๆ ซึ่งอ่าเรื่องของเรื่องก็คือเราไปเจอแป้งมาตัวนึงนะคะ แล้วแบบดีมากอยากจะเอามาแนะนำคุณแม่มากๆนะคะ ก็คือนี่เลยอ่ะผิดด้าน <laughs> นี่นะคะเป็นแป้งของ Zeblanc นั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของคุณหมอนะคะ ที่เขาแบบว่าตั้งใจทำออกมาเพื่อคนท้องโดยเฉพาะเลยนะคะ คือเราอ่ะใช้ตัวเออครีมทาท้องเขาอยู่แล้วนะ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยคุณหมอเขามีเอ่อตัวแป้งออกมาใหม่นะคะ ก็เลยอาจจัดมาลองซะหน่อย ซึ่งจะบอกเลยว่ามันดีมากจริงๆ ทุกคนเลยต้องมาเมาท์มอยกันในวันนี้นะคะ มันแบบคือใช้แล้วเซอร์ไพรส์มากทุกคนไม่คิดเลยว่าจะดีขนาดนี้ นี่คือแบบแป้งล้วนๆแล้วคือกริบจริง คือตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อแบบว่าคนท้องนะคะ ที่มีปัญหาสิวหรือว่าคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีปัญหาสิวแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าอยู่ อย่างเช่นเราเป็นต้นคือแบบจะให้แบกหน้าออกไปหน้าสดไม่แต่งหน้าแล้วแบบเป็นสิวอะไรเงี้ยคือรับตัวเองไม่ได้นะคะ คือเราก็ยังอยากแต่งหน้าปกติแหละ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้สิวมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นแป้งตัวนี้ทำออกมาแบบตอบโจทย์มากๆ แป้งของเขามีสองสีนะคะ ก็สำหรับอีฟเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งเหมาะสำหรับคนผิวขาวค่ะ แต่ว่าสำหรับคุณแม่ที่ผิวสองสีนะคะ ก็ใช้เบอร์สองได้เลยจ้าชูแวบกลับมาที่ผิวหน้าสดนะคะ นี่ให้ดูรอยสิวนี่นะคะ ขึ้นนี่ขึ้นตามกรอบหน้าต่างๆ แล้วก็แบบที่หน้าผากอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแดงๆนะคะ คืออยากให้เห็นระดับการปกปิดของแป้งตัวนี้นะ เวลาใช้เนี่ยเราก็จะใช้การปาดค่ะทุกคน อย่างนี้ ปาดลงไปใช่ไหม แล้วก็ตรงไหนที่เราอยากจะปกปิดนะคะ แบบเหมือนบิวเพิ่มอ่ะ ให้เรากดย้ำๆลงไป แบบนี้เลย เห็นไหมดูดิเนียน คือแบบเขาปกปิดได้ดีอะทุกคน แต่ว่ายังดูเป็นผิวอยู่นะคะ จะแบบไม่ได้หนาโบ๊ะอะส่วนพวกแบบเนี้ยรอยแดงนะคะ ใต้ตาอะไรเงี้ย เราว่าเขาก็ปกปิดได้แบบเป็นธรรมชาติดีนะ แต่ที่สำคัญก็คือไม่รู้สึกหนักหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวแบบบางเบาเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของการคุมมันนะคะ ตัวนี้ก็คือคุมมันได้ในระดับกลางๆนะ สำหรับคุณแม่คนไหนที่ผิวหน้ามันมากๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ไพรเมอร์ทาช่วงแบบ T-zone อะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยคุมมันได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้แป้งเนี่ยติดทน ไปได้ตลอดทั้งวันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แป้งตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วจะทำให้อุดตันหรือว่าเฮ้ยเป็นสิวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะ คือคุณหมอเขาตั้งใจทำแป้งตัวนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้อุดตันผิวอยู่แล้ว แล้วก็เหมาะกับผิวที่บอบบางในระหว่างช่วงที่แบบเออเราตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญนะคะ ผ่านการทดสอบจากสถาบันเดิมสแกนเอเชียมาแล้วนะว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองด้วย บอกเลยนะคะว่าแบบลดมากจริงๆจ้าทาแป้งเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าผิวคือแบบเนียนมากแล้วแบบว่าดูเป็นผิวนะคะ ทุกคนพวกแบบรอยสิวอะไรตรงเนี้ยก็คือปกปิดกริบไปเลยนะ เมื่อกี้ก็คือไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะ แล้วคือทาแป๊บเดียวคือเรียบเนียนไปเลย ส่วนเรื่องสีแป้งนะคะ บอกเลยว่าอย่างเงี้ยก็คือผ่องทั้งวันจริงๆทุกคน คือแบบสีไม่ drop ไม่หมองเลยนะคะ แล้วก็เติมระหว่างวันไม่เป็นคราบด้วย แล้วก็ในแป้งตัวนี้เขามีบำรุงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แล้วเนี่ยผิวหน้าของเราก็จะไม่แห้งกร้านนะ และแป้ง Zeblanc นะคะ ไม่มีสารที่เป็นอันตรายกับคุณแม่ท้องแล้วก็ลูกน้อยแน่นอนนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะทุกคนนี่ วันนี้เอาลูกชายมาโชว์ด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ท้องจะหกเดือนแล้วอะตอนนี้ท้องใหญ่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครสนใจแป้งนะคะ ไปดูได้เลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนะคะ แอบบอกว่าราคาน่ารักแน่นอนนะคะ จับต้องได้ค่ะ